โดยการเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับ แล้วก็การเดินทางที่มันมีรอยต่อเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถไฟฟ้าที่ต้องมีการแลกหลาย ๆ ครั้งต้องไปต่อแถวเอาใหม่ เราต้องการที่จะให้เป็นตั๋วใบเดียวให้ได้ในราคาที่ย่อมเยานะครับ การที่จะให้มีขนส่งสาธารณะอย่างรถเมล์ไฟฟ้าที่เป็นข้อบัญญัติที่สกของพรรคก้าวไกลไปเสนอให้กับกรุงเทพมหานคร ให้ สะดวกมากขึ้นสะอาดมากขึ้น ราคาดีมากขึ้น ทั้งหมดนี้เนี่ยผมก็มั่นใจว่า รถเมล์คันหนึ่งเนี่ยบรรทุกได้ ยี่สิบ คนกับรถ ยี่สิบ คัน ถ้าทำได้เนี่ยมันก็ได้ สอง เด้ง ก็คืออันที่หนึ่งลดจราจรด้วย อันที่สองก็คือลดการใช้พลังงานที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ด้วย ก็ถ้าจะทำ sandbox ในเรื่องนี้ในกรุงเทพมหานครก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่สำคัญมากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้จบที่กรุงเทพมหานครครับ ปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสงครามสมุทรปราการก็เป็นแนวร่วมที่ผมเรียกว่ากรุงเทพบวก Bangkok Plus เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำงานในรอบนอกเพื่อที่จะให้ท่านผู้ว่าทำงานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ที่ผ่านมาคือแทบทุกรัฐบาลเลยค่ะสิบยี่สิบปีเนี่ยไม่เคยทำปัญหาเรื่องของตั๋วร่วมได้สำเร็จ
ครับ
รอบนี้ยังไงท่านผู้ว่าชัชชาติและทางคุณพิธา น่าจะได้
ทางผมตอบเลยเดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าตอบของผมก็คือมอบหมายให้กับทางคุณสุรเชษฐ์ได้ทำเขาก็มีโมเดลในการคิดมาหลายเรื่องพอสมสมควรนะครับว่าจะทำยังไงให้ได้ราคาที่เหมาะสม แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่คราวนี้ในขณะเดียวกันผมว่ามันมีสองคณะทำงานที่จะต้องมาประสานกันโดยที่คุณสุรเชษฐ์เป็นแกนกลางอยู่แล้ว ก็คือคณะเปลี่ยนผ่านทางเรื่องด้านของคมนาคมกับพรรคร่วมอีกเจ็ดพรรคที่เหลือนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มีโผครมออกมาว่าใครดูแลเรื่องกระทรวงคมนาคมอะไรอย่างนี้เนาะก็คือเอาปัญหาประชาชนเป็นตัวตั้งก่อน แล้วในขณะเดียวกันก็คงต้องประสานงานกับในพื้นที่กับกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นทั้ง transportation transition team กับ Bangkok Transition Team ก็คงต้องทำงานร่วมกันตรงนี้ เพื่อที่จะให้ตั๋วร่วมเกิดขึ้นได้นะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าครับ
ครับผมว่าจริงแล้วหัวใจก็คือคือตั๋วร่วมปัจจุบันเทคโนโลยีไม่ยากนะฮะเพราะมันใช้บัตรแตะได้ง่ายแล้วแต่ว่าโครงสร้างราคาร่วม อันนี้คือสิ่งสำคัญทำไงให้ราคาทั้งหมดมันเชื่อมและราคาถูกที่สุดสำหรับประชาชน อันนี้คือโจทย์ที่ท้าทายมากกว่า ซึ่งกทมทำเองไม่ได้เพราะกทมตอนนี้มีอยู่แค่ บี ที เอส เจ้าเดียว แต่ถ้าเป็นโครงสร้างราคาร่วมมันต้องหมายถึงรถเมล์หมายถึงเรือ หมายถึง feeder ต่างๆด้วย ซึ่งผมว่าทางท่านสุเชษฐ์ก็มีไอเดียค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับ
นอกจากวาระเร่งด่วนแล้วค่ะ ปัญหาที่ถูกซุกมาใต้พรมมานานอย่างเรื่องส่วยเรื่องทุจริตคอร์รัปชันล่ะคะมองว่าเป็นความท้าทายมากที่สุดไหมกับการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกัน
ครับก็มีมีหลายประเด็นที่อาจจะเป็นกฎหมายหรือใบอนุญาตที่อัปเดตไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้ แต่กลายเป็นโอกาสในการใช้ดุลพินิจของของ ข้าราชการที่ดีมีเยอะแน่นอนนะครับแต่อาจจะมีข้าราชการบางคนที่ใช้โอกาสนี้ในการเรียกส่วยอะไรแต่ที่ผ่านมาผมก็คิดว่าคุณวิโรจน์ก็ทำหน้าที่เรื่องนี้ได้ดีนะครับแล้ววันนี้ประชุมตอนเช้าที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ตั้งคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับ anti corruption ซึ่งคุณวิโรจน์ก็เป็นตัวแทนในการบริหารจัดการตรงนี้ก็คงจะดูไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานครหรอกครับแต่ว่าก็คงจะดูภาพใหญ่ด้วย เพราะว่าวันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องส่วยน้ำมันส่วยรถโรงเรียนอะไรขึ้นมาเยอะอีกมากมาย คราวนี้วิธีแก้เนี่ยมันก็คงต้องทำ regulatory guillotine ในการลด พวก พวกใบอนุญาตพวกกฎหมายต่างๆที่มันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่แล้วแต่ว่า มีข้าราชการสามารถลากยาวได้ สิบห้า วันยังไม่เสร็จ ยี่สิบ วันยังไม่เสร็จในที่สุดใต้โต๊ะมันก็ต้องตามมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกไอ้พวกนี้เนี่ยก็คงจะไปขบวนการในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับ
ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับประเด็นด้านคมนาคมนิดนึงครับ คือมีสองประเด็นที่ อยากจะถามประเด็นแรกเรื่อง ท่าเรือคลองเตยที่อาจารย์ชัชชาติเสนอว่าจะให้มีการย้ายออกไปจากกรุงเทพอันเนี้ยเท่าที่หารือเบื้องต้นมีการวางแผนอะไรบ้างแล้วหรือยังประเด็นที่สองคือปัญหาคลาสสิกของกรุงเทพก็คือรถไฟฟ้าสายสีเขียว มีการหารือในประเด็นใดบ้าง แล้วก็ ทางออกที่เบื้องต้นที่เราหารือร่วมกันมีอะไรบ้างสองประเด็น
เดี๋ยวผมตอบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าตอบบ้างของผมก็คือสองประเด็นนี้ยังหารือไม่เสร็จ เป็นส่วนหนึ่งของวาระของ Bangkok Transition Team แต่ก็พอที่จะเข้าใจว่าท่านผู้ว่าต้องการจะย้ายออกไปอยู่ที่แหลมฉบังใช่ไหมครับ
เรื่องมันอยู่ในวาระแห่งชาติ
ครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คงต้องดูเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่เข้าใจว่าเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็รถติดเพราะว่าในขณะเดียวกันทางแหลมฉบังก็ในชลบุรีก็เป็นเขตที่สสของพรรคก้าวไกลอยู่เยอะแล้วก็ได้รับข้อร้องเรียนมาเยอะเหมือนกันว่าท่าเรือก็ทำให้มีปัญหาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันไม่เราต้องการที่จะแก้ปัญหาไม่ใช่แค่ย้ายออกจากคลองเตยแล้วก็เอาไปให้ที่แหลมฉบัง